สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กก็จะพาทุกคนมาแต่งหน้ากันนะคะ จะแต่งสไตล์บ้านๆนะคะ แบบว่าใช้อุปกรณ์ตามสไตล์กิ๊กนี่แหละนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ทาแป้งนะคะ แล้วลำดับต่อไปกิ๊กหาดินสอเขียนคิ้วไม่เจอ เดี๋ยว ทาตาก่อน บล็อกตาก่อนนะคะ บล็อกตานะคะ ตัวนี้กิ๊กใช้เป็นตัวดินสอนะคะ หาสีอ่อนไม่เจอใช้สีนี้แหละค่ะ <laughs> ใช้สีนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยรอบๆดวงตานะคะ ใช้แบบเป็นพู่กันแบบเป็นตัวไอ้ไม้ตัวนั้นไม่ถนัดนะคะลูกค้าทุกคนกิ๊กต้องใช้นิ้วค่อยถนัดนะกิ๊กจะใช้สีเข้มนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีอ่อนนะคะ ใช้สี น้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ ลงพื้นตามด้วยสีส้มนะคะ ก็จะเป็นสไตล์กิ๊กนี่แหละค่ะ <laughs> แล้วก็ต่อไปก็ ทำอะไรดี เขียนขอบตานะคะ <laughs> เขียนขอบตา ก็ใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันกับดินสอเขียนคิ้วนะคะ ใช้ตัวเดียวกัน น่าสงสารมากใกล้จะหมดแล้วแต่ไม่มีเวลาไปซื้อนะคะ เขียนขอบตาใช้ตัวเดียวกันนะคะ ดินสอเขียนคิ้วกับดินสอเขียนขอบตา เพราะว่าเราจะไม่เน้นแบบว่าเข้มมากนะคะ ถ้าเข้มมากมันจะเป็นเขียนขอบตา มันจะเป็นตัวเข้ม ทีนี้เขียนคิ้วเนี่ยเราต้อง เหลาดินสอนะคะ ให้เป็นเหมือนปากเป็ดนะคะ ให้มันคมนะ แล้วเราจะ ควบคุมเส้นทาง เส้นที่เราจะเขียนคิ้วอะค่ะ ได้ง่ายขึ้น มันจะทำให้คิ้วดูคมนะคะ แล้วก็ วิธีที่สองคืออยากให้ดูคมก็คือเวลาเราเขียนบางคนเขาจะเขียนเกินใช่ไหม เราจะใช้ เขาเรียกอะไร นี่แหละ มีดนี่แหละ กันนะคะ ให้มันเป็นไปตามเค้าโครงที่เราต้องการนะ อันดับแรกนะคะ ในการเขียนนะ เราต้องขึ้นโครงก่อนนะคะ ขึ้นโครงทั้งสองข้างก่อน แล้วก็ใช้นี่แหละ เกลี่ยเกลี่ยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้มัน ฟุ้งๆนะคะ เกลี่ยให้มีฟุ้งๆ แล้วก็ให้ดูแบบว่ามีวอลลุ่มหน่อย ให้แบบว่าเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ จากหางเข้ม แล้วก็ตรงหัวคิ้วจะเป็นอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ อีกข้างนะคะ อีกข้างเราก็ตีโครงก่อน เราจะขึ้นโครงก่อน ขึ้นโครงคิ้วก่อนนะคะ ขึ้นโครงคิ้วทั้งด้านบนและด้านล่าง พอขึ้นโครงคิ้วเสร็จเราก็จะลงพื้นนะคะ ไล่ตามระดับเลย หางคิ้วเราก็จะเข้มๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเราก็จะทำเป็นอ่อนๆ นะคะ แล้วก็ไล่สีค่ะ ทำให้เป็นแบบว่าคิ้วฟุ้งๆแบบธรรมชาตินะคะ จากนั้นไลท์ดั้งค่ะ ไลท์ดั้งก็ใช้ตัวเดียวกันนี่แหละ แล้วก็ใช้นิ้วนะ นี่เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ มันถนัดแล้วมันก็ประหยัดเวลากว่ากันนะคะทุกคน ไม่ต้องมาหาแบบอุปกรณ์ก้มหายาก วาดวาดวาดแล้วก็ลงเลยใช้นิ้วทั้ง5นะคะ วิธีแต่งหน้าด้วยนิ้วทั้ง5นะคะ ต่อไปเราจะปัดแก้มก่อน นะคะ ปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มนะ กิ๊กจะใช้2เฉดสีนะคะ จะเป็นสีชมพู ชมพูพีชหน่อยนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ ใช้2สีแต่ว่าจะลงตัวสีนี้ก่อน เราจะได้แบบดูออกว่า ทาออกมาแล้วมันจะประมาณไหนนะคะ ส่วนลิปสติกนะคะ กิ๊กใช้สีชมพูนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นลิปแมทนะ ปากเราจะเล็กแต่ว่าเราอยากแต่งออกมาแล้วให้มันเป็นสายฝอนะคะ แล้วก็ ทาเกินปากนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปปัดอีก ปัดสีส้มค่ะ ทีนี้รอบนี้ปัดสีส้ม โอเค ลงตัว ขาดอะไร ลืมกรีดตาค่ะ กรีดตาค่ะ กรีดตาหางหงส์ค่ะ กรีดตาให้ดูคมค่ะ กรีดตาแล้วก็กรีดจากกรีดข้างล่างก่อน กรีดตรงหางตาก่อนนะคะ ว่าเราจะกะไปประมาณไหนนะ อันนี้ ไม่ได้เรียนแบบใครนะคะ ทำตามใจตัวเองนี่แหละ เอาเทคนิคตัวเอง เราจะกรีดที่หางตาก่อนนะคะ ค่อยไล่มาที่หัวตานะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปปัดมัสคาร่าค่ะ ปัดด้านบน ปัดด้านบน ปัดให้ดูหนาดูสะพรึงไปเลยค่ะ แล้วก็ปัดด้านล่างนะคะ ปัดทั้งสองข้างให้เท่ากัน ปัดสองรอบเลยนะ ปัดรอบแรกให้แห้งก่อน แล้วก็มาปัดข้างนี้ ปัดข้างนี้เสร็จไปปัดอีกข้างนึง นะคะ แล้วก็ปัดข้างล่าง โอเค ลงตัว ด้านล่างค่ะ ปัดด้านล่างนะคะ เสร็จแล้ว อีกข้างค่ะ ปัดหัวคิ้วด้วยนะ ใครอยากได้คิ้วแบบฟุ้งๆนะคะ ปัดไปเลย เราไม่ต้องไปใช้วัสดุหลายอย่าง ไม่ต้องใช้ตัวปัดหลายอย่างนะคะ ตัวเดียวกันนี่แหละ ปัดคิ้วขึ้นด้วยให้มันดูฟุ้งๆหน่อยนะคะปัดหน้าอีกรอบเก็บรายละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายแบบกันเลยค่ะ นี่คือผลงานนะคะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย